เฮ้ย พ่อ หนูเหมือนได้ยินเสียงเด็กอะพ่อ พ่อได้ยินไหมพ่อ เฮ้ยพ่อผมได้ยินเสียงเด็กในนี้พ่อ
โอ้ยแกจะบ้าไงเด็กที่ไหนจะไปอยู่ในรูอย่างนี้
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่ไงพ่อ ลองเหย่ดูนะพ่อ โอ้อ้าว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 มีอะไรดึงแขนหนูไม่รู้พ่อ
เฮ้ย ลูกโด ไอ้นี่เห่าหัวเฮ้ย
โอ้พ่อ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ออกอะลูก
พ่อช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อไปเรียกกู้ภัยมาก่อนนะรออยู่นี่นะ
พ่อด้วยอ่ะ พ่อเสียงอะไรอ่ะพ่อ
เสียงเหมือนผู้หญิงเลย
เฮ้ย
หรือว่า
ฮะ
จะเป็นเมียของเพนนี่เฮาวะ
มันมีด้วยเหรอพ่อ
มีนะวะมีตัวผู้ต้องมีตัวเมียนะวะ
โอ้
อยู่ไหน
เฮ้ยหรือมันอยู่ในนี้พ่อ
เออหรือมันอยู่นี้วะ เฮ้ยคุณโด คุณโด ไอ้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 มันดึงไม่ออกวะ
จะออกได้ไงอ่ะพ่อถีบอยู่อ่ะ
เฮ้ยขอโทษอ่ะพ่อลืม
ไม่ได้พ่อ
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ดูด้วยมันดึงหัวหนูอะพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อตามจอห์นซีน่ามาช่วยนะเว้ย เดี๋ยวมา เฮ้ยลูกหนีแล้ว เร็วเร็วลูกเร็ว ตามมาลูกตามมา ตามมาลูก เฮ้ย เอ้าลูกโดหายไปไหนอะ
พ่อนี่มันสไลเดอร์ดิพ่อขอเล่นสไลเดอร์หน่อยนะพ่อ
เฮ้ยเดี๋ยวมันของเด็กนะเว้ย
โอ้พ่อไม่เป็นไรหรอกเล่นแป๊บเดียวเอง
เฮ้ยของเด็กมันอันตรายลูก
ขอเล่นหน่อยนะพ่อ อยากเล่นมาด่าแล้วพ่อ อ้าวอ้าวอ้าวพ่ออ้าวพ่อช่วยด้วยพ่อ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 อะไรไม่รู้ดึงขาหนูพ่อ
เฮ้ยลูกโด
อ้าวอ้าวโอ้ยพ่ออะไรมันเหม็นเนี่ย
เฮ้ยมันดึงไม่ได้วะ
โอ้
เฮ้ยลูกโด รอก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปเรียกรอพ่อมาช่วยก่อน
เดี๋ยวก่อนพ่อพ่ออย่าเพิ่งพ่อ
ไปเร็วๆ
อะไรไม่รู้ดึงขาหนูพ่อ
ลูกโด เป็นไรเนี่ยลูกโด
เฮ้ยพ่อหนูขยับตัวไม่ได้พ่อ
เอ้ยเอ้ย
พ่อ
เอ้ยเฮ้ยทำไมโตแข็งเนี่ย
พ่อช่วยหนูด้วยหนูขยับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยหรือว่าจะเป็นผีนี่เฮาวะ
ไม่ได้ใช่หรอกพ่อ พ่อช่วยหนูด้วยพ่อ
เฮ้ย เดี๋ยวพ่อไปตามหมอปูก่อนเว้ย
ใครอะพ่อหมอปูอะ
เฮ้ยน้องหมอปลาเดี๋ยวนี้หมอปลาไปจับพระอยู่เว้ยเดี๋ยวมาเว้ย
พ่ออย่าพ่อพ่ออย่าทิ้งหนูไปพ่อ